น้ำปู น้ำปูเคยกินไหม แต่ไม่ให้เห็นยี่ห้อเพราะว่าไม่ไปโฆษณาให้มัน จะดูว่าเป็นยังไง ยังไม่เคยกินเลยนะเกิดมาเนี่ย เนี่ยครั้งเนี้ยสั่งมากินครั้งแรก สั่งมากินครั้งแรกเออจะเล่าให้ฟังเรื่องเตมู ที่ว่า แอปแอปจีนเนี่ย ปรากฏว่า คนเขาซื้อของแล้วเขามีเรื่องร้องเรียนไปทั่วโลกเลยว่า ไอ้จุกจุกยางนมของมันน่ะ ที่แบบเขาซื้อไปให้เด็กอ่ะ มีสารที่ก่อมะเร็ง เพราะเด็กเอาเข้าปากอ่ะ ดูดดูดอ่ะ แล้วก็ห่วงยางเด็กก็มีสารก่อมะเร็งโอ้โหมันเหี้ยมากเลย แล้วนักข่าวไปถามไอ้ภูมิธรรมเวชยชัยมันบอกว่า ไม่กล้าไปห้ามอะไรเขาหรอกเดี๋ยวเขาก็มาห้ามของเราบ้าง ดูความโง่ของมันน่ะ ไอ้ภูมิธรรมน่ะมันเป็นรัฐมนตรีไม่ได้หรอกคนโง่ๆอย่างเงี้ย ทักษิณมันแบบว่าเอาคนที่แบบ แบบลูกน้องเก่าของมันไง ซึ่ง บริหารไม่เป็นไง มาบริหารไงเข้าใจหรือเปล่า มันมันบ้านเมืองมันถึงได้ชิบหายอย่างเงี้ยเข้าใจไหม มันไม่ใช่มืออาชีพ มันเอาเฉพาะคนที่ว่ามันสั่งซ้ายหันขวาหันได้แต่มันไม่ใช่มืออาชีพไง พวกเราก็เลยเป็นแบบเนี้ย มันก็ต้องบอกว่าอีง่ายเดียวที่เราจะต่อต้านพวกจีน มึงก็อย่าไปซื้อของมันแดกอย่าไปซื้อของมันใช้ เอออีพวกคนไทยหน้าโง่ทั้งหลายขนาดนี้เศรษฐกิจเป็นอย่างเงี้ยตัวเองจะล้มละลายจะเป็นขี้ข้าจะถูกจีนยึดประเทศไปเหมือนลาวน่ะอีพวกนี้ยังไปยืนต่อแถวอ่ะแดก ไม่สวยไอติมโคนกับน้ำมะนาว พวกมึงไม่มีสมองกันเหรอพวกมึงโง่ขนาดนี้เหรออีควาย ไปเข้าคิวต่อแถวว่าแดกของอีพวกคนจีนเนี่ยทั้งทั้งที่มันกำลังจะมายึดประเทศมึงไง ข่าวล่าวงในออกมาบอกประเทศจีนน่ะ มันให้ไอ้พวกผู้ประกอบการพวกเนี้ยขนเงินเนี่ยมาไทยแล้วก็เป็นจีนสีเทาหมดเลยแล้วก็แบบไม่ต้องจ่ายดอกเบี้ยด้วยเพราะว่าจีนมันต้องการมายึดประเทศไทยไง มันต้องการมายึดประเทศไทยของเราโดยที่ว่าไม่ต้องทำสงครามก็เรียกยุคหน้าอาณานิคมอ่ะโดยให้คนจีนของประเทศมันอ่ะกู้ หลายหลายหลายล้านล้านเลย เงินเป็นแบบหลายล้านล้านเลยอ่ะแสนล้านแล้วเป็นล้านล้านอ่ะเพื่อที่จะเอามาเนี่ยมาลงทุนซื้อในประเทศไทย ฮะ และไอ้เศรษฐาก็เหี้ย ก็ จะขายชาติไง จะทำให้พวกมันได้เช่าเก้าสิบเก้าปีจะขายคอนโดแล้วตอนนี้ขนาดกฎหมายยังไม่ออกคนไทยยังเหี้ยยังขายชาติเลยยอมเป็นโนมินีให้กับไอ้พวกคนจีน มันซื้อไปหมดแล้ว ลงลงทุเรียนอะไรซื้อไปหมดแล้ว อีพวกคนไทยหน้าโง่ไง อีพวกคนไทยหน้าโง่ไง พวกมึงยังไม่มีจิตสำนึกเหรอพวกมึงยังจะไปยืนต่อคิวแดกของคนจีนเหรอ เนี่ยละแล้ว อย.ไปจับอ่ะซูเปอร์มาร์เก็ตจีนเนี่ยสี่ร้อยยี่สิบแห่งไม่มีอย.หมดเลย แล้วของอีเตมูเนี่ยของมันเนี่ยห่วงยางอะไรอ่ะคนใช้แล้วเป็นมะเร็งของมันทุกอย่างเนี่ยคุณภาพไม่ดี ไม่มีมอกแต่รัฐบาลไม่มีปัญญาเข้าไปจัดการปล่อยให้มันเข้ามาขายเลยรัฐบาลบอกว่ายังทำอะไรไม่ได้ยังไม่มีใครร้องเรียน ขนาดมันเป็นไวรัลไปทั่วทั้งประเทศอย่างเงี้ยมันยังบอกไม่มีใครร้องเรียน ของมันเฮงซวยก็กูซื้อมาแล้วเนี่ย เนี่ยคุณผู้ชมให้ดูนะ กระติกไปเนี่ยฉันซื้อมาเนี่ยสามร้อยยี่สิบห้าบาท ให้พี่แขกสั่งให้จากออนไลน์ประเทศเรานะไม่ใช่ของอีเตมูเนี่ยใช้มาจนเนี่ยสองปีละ สองปีละเนี่ยดูจากใบเท่าเนี่ย แต่อีเหี้ยเตมูกูสั่งมาใบเท่าฝ่ามือกูเนี่ย แล้วมันโกหกด้วยว่าเป็นเครื่องทำน้ำแข็ง แล้วมาถึงไม่ใช่เป็นแค่เครื่องใส่น้ำแข็งดูความเร็วของมันแล้วแพงได้สองร้อยเจ็ดสิบบาท เออแล้วไอ้รัฐบาลหัวควายไอ้ภูมิธรรมเวชยชัยมันบอกว่า ไม่กล้าไปทำอะไรเขากลัวเดี๋ยวเขามาแกล้งของเราป่ะพ่อมึงตายเท่ากับมึงยอมให้คนจีนมาทำผิดกฎหมายแล้วเอาของมาให้คนไทย ขายให้คนไทยแล้วก็แดกแล้วเป็นมะเร็งใช้แล้วเป็นมะเร็งเหรอ เอ้ยภูมิธรรมมันแย่มากมันไม่สมควรเป็นรัฐมนตรีอ่ะมึงออกไปได้แล้วไอ้ภูมิธรรมออกไปเลยควายไอ้สัตว์ มึงออกไปเลย มึงปล่อยให้จีนเนี่ยมึงไปการค้าเสรีเราเสียเปรียบมึงต้องยกเลิกการค้าเสรีมึงต้องตั้งกำแพงภาษีกั้นกีดกันทางการค้าพวกมันสองร้อยเปอร์เซ็นต์เหมือนกับตอนนี้มาเลเซียฟิลิปปินส์อินโดนีเซียเขารู้แล้ว แล้วก็ทางยุโรปอ่ะทุกประเทศเลยเขากีดกันมันหมด เขาไม่ให้มันเอาสินค้าเข้าไปขายถ้าเอาต้องจ่ายภาษีสองร้อยเปอร์เซ็นต์ นี่มันมาขายแล้วมันไม่ต้องเสียภาษีแล้วของที่เป็นอันตรายมาให้เราอ่ะ กูพูดอยู่ทุกวันไอ้ภูมิธรรมไอ้ควยไอ้เย็ดแม่ไอ้อ้วนมึงไสหัวไปเลยทนไม่ไหวแล้วมึงไม่ต้องมาเป็นรัฐมนตรีหรอกเพราะมึงเป็นไม่ได้มึงโง่ มึงทำเป็นแค่ขายข้าวเน่า บ้านเมืองประเทศชาติเสียหายไปห้าแสนล้านมึงขายได้เงินกลับเข้าประเทศแค่สองร้อยกว่าล้านไอ้ควย เบนโตสวัสดีค่ะ เนี่ยเขาหลายประเทศเลยเขาบอกว่าแล้วมันเฮี้ยด้วยเนี่ยรวยตอนนี้รวยเป็นอันดับหนึ่งของจีนนะไอเตมูเนี่ย แล้วมันมีผู้ค้าที่ไปค้าขายกับมันแล้วมันไม่จ่ายตังค์เขาด้วยมีคนไปร้องเรียนที่หน้าสำนักงานมันเนี่ยเป็นพันคนเลยเป็นคนจีนด้วยกัน คือแบบว่าอ่าเอาสินค้าไปส่งให้มันขายอ่ะแล้วมันไม่จ่ายตังค์เขา แล้วเนี่ย หลายประเทศเลยเขาบอกว่าสินค้าของไอเตมูเนี่ยมันมีสารที่ก่อให้เกิดมะเร็งขนาดไอ้ที่สูงจุกปากสำหรับเด็กอ่ะเด็กมันชอบดูด ไอ้จุกนมใช่ไหมน่ะ สารที่ก่อมะเร็งและห่วงยางของเด็กนั่นน่ะก็สารก่อมะเร็ง แล้วพวกมึงยังโง่ยังจะไปซื้อของมันมาใช้อีกมันมีสารก่อมะเร็งทุกอย่าง แล้วพวกมึงต้องมีจิตสำนึกไอ้พวกคนไทยหน้าโง่ทั้งหลายมึงยังจะไปเข้าคิวไปแดกไม่สวยไปแดกไอติมโคนไปซื้อน้ำกับมันไปแดกไก่ทอดของจีนไปแดกกับร้านกาแฟของจีนไปเข้าซุปเปอร์มาร์เก็ตของจีนไปแดกมาล่าของจีนร้านอาหารของจีน มึงมึงไม่แดกสักอย่างมึงไม่ใช้ของมันสักอย่างมันก็เจ๊งมันก็มันก็ต้องออกไปจากประเทศเรา พวกเราก็ต้องรณรงค์ไม่แดกของมัน รู้หรือเปล่า มันก็เจ๊งไปเองอ่ะในที่สุดเดี๋ยวมันก็ต้องออกไปจากประเทศเรา อืมก็จีนมันยึดประเทศลาวเรียบร้อยแล้วเงินลาวมันยังไม่ให้ใช้เลยใช้เงินหยวน ใช้เงินหยวนติดป้ายก็ให้ติดป้ายภาษาจีน ห้ามติดป้ายภาษาลาวป้ายร้านอ่ะภาษาไทยก็ไม่ได้แล้วตอนเนี้ยเมื่อวานเนี่ย อีคนลาวอ่ะหนีหนีหนีหลบหนีเข้าเมืองมาประเทศไทยอ่ะประมาณเกือบแสนคนน่ะอยู่ตรงชายแดนน่ะ หนีเข้ามาอยู่ในไทยมาของานทำ แล้วตอนนี้พม่าเนี่ยหนีสงครามมาอยู่ประเทศไทยสิบล้านคนน่ะ เออรัฐบาลฝ่ายความมั่นคงทำอะไรอยู่ทหาร เออมึงทำอะไรอยู่ฝ่ายความมั่นคงตำรวจทำอะไรอยู่สำนักงานตรวจคนเข้าเมือง มึงต้องมาจับแล้วในประเทศพวกพม่าออกไปให้หมดสิบล้านคนที่มันหนีสงครามมา เพราะตอนนี้มันไม่ไหวแล้วมันเดินยั่วเยี้ยเต็มไปหมด มาแย่งพวกเราเข้ารักษาโรงพยาบาลด้วย แย่งคนไทย ตากล้องอ่ะเป็นไอ้เออะไรตาปลาขึ้นมาตั้งขนาดเนี้ย ไปโรงพยาบาลพระมงกุฎมันไม่ยอมทำให้ มันไล่กลับโรงพยาบาลพระมงกุฎ ทั้งๆที่มันเป็นทหารไม่ต้องรักษาโรงพยาบาลพระมงกุฎน่ะ มันไล่กลับมันไม่ทำให้หมอมันบอกว่ามาวังอาคารโน่นไปแผนกศัลยกรรมดูความเหี้ยของโรงพยาบาลแต่พวกพวกพวกพม่าพวกลาวพวกเขมรพวกเวียดนามอะไรพวกต่างด้าวที่มันหลบหนีเข้าเมืองมามาอาศัยประเทศไทยอยู่อีพวกคนจีน ไปนี่โรงพยาบาลรักษาให้มัน งบประมาณแผ่นดินยังไม่พอเลยแล้วไปรักษาพวกมันฮะ มึงใช้สมองคิดเดรัฐบาลหัวกล้วย ไอ้อนุทินไอ้ควาย วันวันมีแต่ไปแดกหูฉลาม ไปเต้นรำร้องเพลง มีเคยคิดจะจัดการไหม ฝ่ายความมั่นคงของประเทศแดกเงินเดือนอยู่นั่งทำอะไรอยู่แล้ววันวันเอาแต่ว่าจะเป็นจิตอาสาไปไปแย่งกทมทำงาน ไปขุดลอกคูคลองเพื่อที่จะเอาภาพเอาคลิปไปออกช่องดิจิตอลตอนสองทุ่ม พอได้แล้ว บ้านเมืองเกิดปัญหาอย่างนี้พวกมึงไม่ได้ใส่ใจ จะใส่ใจสร้างภาพเอาหน้า มันหยุดได้แล้ว มันต้องแก้ปัญหาแล้วก่อนที่ประเทศชาตินี่จะถูกจีนยึดไปหมด ประเทศอื่นเขาไหวตัวกันทั้งโลกมีแต่ประเทศไทยเนี่ยที่โง่ที่มีไอ้ภูมิธรรมโง่ๆอย่างนี้ แล้วมึงไม่คิดเหรอว่า เราส่งออกปีหนึ่งไปให้มันน่ะแค่แสนล้านแต่เราสั่งนำเข้ามันมาปีหนึ่งอ่ะเป็นล้านล้านล้านแล้วตอนนี้พวกมึงก็ปล่อยให้มันน่ะเข้ามาทำมาหาแดกโดยไม่มีการตรวจสอบจับอะไรเลยอ่ามันระยองมันยึดลงทุเรียนไปหมดแล้วมันยึดสวนทุเรียนไปหมดแล้วเพราะมันกว้านซื้อหมดมันใช้นอมินีคนไทย ขนาดเขาใหญ่มันยังยึดเลยที่สปกห้าพันไร่ปลูกทุเรียน ไม่ได้จ้างงานคนไทยนะมันไปเอาแรงงานมาจากจีนหมด ขนาดม็อบถูพื้นมันยังเอามาจากจีนเลยป้ายเป้ยอะไรมาจากจีนหมดมันไม่ใช่ของไทยอีเมื่อยสวยก็เหมือนกันมันก็ไม่ใช้อะไรของไทยเลย วัตถุดิบอะไรมันขนมาจากจีนหมด แล้วเงินมันจะมีอยู่ในประเทศไทยได้ยังไง ฮะ อีพวกคนไทยหน้าโง่ทั้งหลายมันอย่าไปแดกมึงไปแดกของมันทำไมไปยืนเข้าคิวแดกทำไม ถ้าเรารณรงค์กันทั้งประเทศไม่แดกไม่ใช้ของมันเนี่ยมันก็เจ๊งเดี๋ยวมันก็ออกไปเอง เพราะตอนนี้พวกมันเนี่ยทั้งรัสเซียทั้งจีนทั้งพม่าทั้งลาวเพราะว่าประเทศมันเกิดสงครามยูเครนเข้ามาอยู่ในประเทศไทยหมดเลยมึงมีสมองหรือเปล่าไอ้เศรษฐา และพวกเฮียเนี่ยมาเดินเต็มเพ่นพ่านเต็มห้างเลยนะ เรานี่ไม่มีทางจะเดินเลยเดินชนเลยแต่มันไม่ซื้อพวกเฮียนี่มาเดินตากแอร์ในห้าง เนี่ยวันนี้ดาบอกแม่ลีน่าตอนนี้ร้านค้ามีแต่ต่างด้าวเท่านั้น รู้หรือเปล่า มันต้องจัดการไม่งั้นคนไทยแย่ตอนนี้คนไทยเจ๊งกันหมดอ่ะไอ้เศรษฐา มึงจะเป็นนายกหรือว่ามึงจะห่วงว่ามึงชิงลาออกวันนี้เลยไอ้สัตว์ไอ้คนที่แบบว่าตั้งใจมาทำงานมาทำเพราะมึงมันจะขายชาติ มึงมันจะขายชาติ มึงจะแก้กฎหมายมึงไม่เคยคิดจะแก้อะไรให้คนไทยเลยคิดแต่จะแก้กฎหมายให้ต่างชาติซื้อซื้อซื้อเอ่อเช่าที่ดินได้เก้าสิบเก้าปีซื้อคอนโดได้ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วคนไทยไปอยู่ที่ไหนอ่ะแล้วพวกมันเข้ามาแย่งคนไทยทำมาหากินจนคนไทยเจ๊งหมดไม่มีจะแดกเศรษฐกิจอย่างนี้ไอ้สัตว์ มึงลาออกไปเลย ไอ้เศรษฐาออกไปเลย ไอ้ภูมิธรรมนี่พวกเราออกมาไล่มันเลยภูมิธรรมเวชยชัยโง่ ทำงานไม่เป็น ยิ่งลักษณ์ทำประเทศชาติเสียหายรวมดอกภาษี รวมดอกเบี้ยแล้วอะเกือบเกือบเก้าแสนล้านไอ้เหี้ยนี่มาเป็นรัฐมนตรีเอาข้าวเน่าเอามาขายได้สองร้อยกว่าล้านแต่ประเทศชาติเสียหายไปเก้าแสนล้าน ไอ้ประยุทธ์มาเป็นรัฐบาลสิบปีชดใช้หนี้ให้อียิ่งลักษณ์ที่โครงการจำนำข้าวอ่ะ ยังใช้ไม่หมดนะเนี่ยใช้ใช้ไปแค่เจ็ดแปดแสนล้านยังเหลืออีกแสนกว่าล้านยังใช้หนี้ไม่หมดนะใช้ให้อียิ่งลักษณ์ไปสิบปีอ่ะ เนี่ยหลังวันที่ยี่สิบสองอียิ่งลักษณ์จะเข้าประเทศมาแล้ว อียิ่งลักษณ์ไงจะกลับเข้ามาประเทศไทยแล้ว เพราะพี่ชายมันนำทางมาแล้วไง นี่ประเทศไทยมันเกิดอะไรขึ้น มึงปล่อยให้คนจีนมาขาย อ้าวมึงบอกว่ามันเป็นเสรีการค้าทำอะไรไม่ได้ทำอะไรไม่ได้มึงก็ขึ้นภาษีมันสิมึงมีสิทธิ์ขึ้นไอ้ควาย มันมาประเทศไทยเนี่ยมาขายเนี่ยร้านของคนจีนเนี่ยยังไม่สวยเนี่ยตอนนี้เป็นหมื่นสาขามึงก็ขึ้นภาษีมูลค่าเพิ่มมันห้าสิบเปอร์เซ็นต์ของคนไทยอ่ะเจ็ดแต่เก็บมันห้าสิบ แล้วดูซิมันจะมาขายตัดราคาได้ไหม แล้วไอ้พวกคนไทยหน้าโง่มึงก็ต้องรณรงค์ไม่ไปแดกของมันไม่ไปซื้อของมันเดี๋ยวมันเจ๊งมันก็กลับไปเอง ตอนนี้ไอ้คนจีนอ่ะเอารถรถบรรทุกอ่ะ สิบล้อเข้ามาหนึ่งหมื่นคันมาแย่งคนไทยขนตอนนี้คนไทยไม่มีงาน ต้องจอดทิ้งไว้เนี่ยหมื่นคันคนไทยอ่ะรอไฟนั้นยึดยึดยึดปล่อยให้ยึดไปเลยเพราะว่าไม่มีคนมาจ้างงาน ไม่มีสมองเลยไอ้สัตว์ ไอ้สุริยะจึงเรื่องเรื่องเก็บมึงอยู่กระทรวงคมนาคมอ่ะ มึงก็ต้องไม่ให้มันมาวิ่งในประเทศไทยสิไอ้สัตว์ ถ้ามึงทำไม่ได้มึงลาออกไปสุริยะจึงรุ่งเรืองกิจลาออกไปเลยพวกมึงอ่ะ คือประเทศไทยเนี่ยมันไม่มีคนเก่งแล้วเหรอทุกรัฐบาลต้องไอ้พวกเฮี้ยเนี่ยเข้ามาทำงานเข้ามาโกงกิน นโยบายของพวกมึงอ่ะมันมันสุดจะเฮงซวย มึงรู้ว่าประเทศเราเสียเปรียบมึงดูมาเลเซียมึงดูฟิลิปปินส์มึงดูอินโดนีเซียเขาออกกฎหมายกีดกันทางการค้าเขาไม่ให้จีนเนี่ยเอาสินค้าเข้าไปขายถ้าขายมันต้องจ่ายภาษี สองร้อยเปอร์เซ็นต์ เพราะว่าไปทำให้ เอส เอ็ม อี ในในประเทศเขาเจ๊งหมด ประชาชนของเขาที่เป็น เอส เอ็ม อี เจ๊งหมด เออตอนนี้แถวยุโรปเขาก็ทำกันหมดเลย อเมริกาแคนาดาเยอรมัน อังกฤษ เพราะว่าจีนมันเข้าไปตีสินค้าเขาจนเขาขายไม่ได้ ไปขายตัดราคาถูกๆจน เอส เอ็ม อี ของเขาเจ๊งหมด แล้วเนี่ย คนที่จะมาลงทุนในประเทศไทยเขาก็ไม่กล้ามาลงทุนน่ะ เพราะมันพอเห็นจีนเนี่ยมันมาทำอย่างเงี้ยใครจะกล้าเดี๋ยวมันก็ยึดประเทศไทยไปละเหมือนลาวใครจะกล้ามาลงทุนเทสลาอีลอนมัสก์ก็ไม่เอาละยกเลิกหมดเลย ที่มันจะมาสร้างโรงงานผลิตรถในประเทศไทยมันยกเลิกหมดแล้วมันไม่ทำมันกลัว มันกลัวประเทศไทยอ่ะโดนยึดจากโดนจีนยึดไปเหมือนลาวไง ไม่ไม่ไม่กล้ามามาทำแล้วยกเลิกเลย แล้วญี่ปุ่นอะไรยกเลิกหมดเลยอ่ะที่ไปแบบที่เปิดอยู่แล้วอ่ะ เลิกจ้างคนงานยกเลิกโรงงานหมดยกยกเลิกหมดเลย ทั่วประเทศและไอ้ศูนย์ บริการรถ ของญี่ปุ่นเขายุบหมดไอ้พวกจีนเข้ามาช้อนซื้อหมด จีนแม่งซื้อกระทั่งมหาวิทยาลัยอ่ะมึงไปดูมหาวิทยาลัยเกริกเนี่ย มีแต่คนจีนเรียนทั้งนั้นเลย เพราะรัฐบาลจีนมันไม่ต้องการแบบใช้สงครามมายึดนะ มันเอาเงินของรัฐบาลน่ะเป็นล้านล้านล้านน่ะ มาให้ประชาชนของมันน่ะมายึดประเทศไทยโดยไม่ต้องไม่ต้องเสียดอกเบี้ยเออมึงอยากจะไปทำกินในประเทศไทยอยากไปซื้ออะไรเหรอกูให้มึงกู้เลยไม่ต้องเสียดอกเบี้ย คือให้ยืมอ่ะ มึงไม่มีสมองเหรอฝ่ายความมั่นคง ฝ่ายความมั่นคงทำอะไรอยู่ ฮะ ไอต่อศักดิ์สุวิมลเป็นผบตรเดือนหน้าก็เกษียณแล้วนี่ จะทำให้มันเป็นเกียรติยศกับ วงตระกูลไหม สำนักงานตรวจคนเข้าเมืองจะไล่ตรวจจับในประเทศพวกมันออกไปให้หมดไหม เพราะคนไทยมันอยู่ยากไง ที่คุณผู้ชมเห็นเห็นนะไม่ใช่ว่าการท่องเที่ยวดีแล้วมันเข้ามาเที่ยวมันเป็นพวกหนีสงครามมาพวกพม่าหนีเข้ามาก็สิบล้านคนแล้ว หนีจากประเทศมันเข้ามาอาศัยเราอ่ะสิบล้านคนแล้ว แล้วอย่างรัสเซียอีกที่ภูเก็ตอีกหนึ่งล้านคน มันยึดทุกอย่างเลยรัสเซียตอนเนี้ย แล้วพวกคนจีนอีกตอนนี้มายึดอะไรหรือเปล่ามายึดเขาใหญ่มายึดเกาะสมุย ในกรุงเทพมันยึดไปหมดแล้ว สำเพ็งพาหุรัตน์เยาวราชประตูน้ำโบเบ บรรทัดทอง รัชดามันยึดไปหมดเลย พวกมึงต้องมีจิตสำนึกสิอีคนไทยหน้าโง่ทั้งประเทศ มึงจะต่อยให้ประเทศไทยต่อไปมึงต้องใช้เงินหยวนมึงจะติดป้ายประเทศไทยไม่ได้ภาษาไทยไม่ได้ เพราะว่าคนจีนมันจะยึดไปหมดแล้วมันก็ให้ติดป้ายภาษาจีนใช้เงินหยวนไม่ใช้เงินบาทไทย แล้วต่อไปพวกมึงก็จะไม่มีที่อยู่ ต้องไปเช่ามันต้องเป็นขี้ข้ามัน นี่ไง คุณหญิงสุดารัตน์เขาบอกว่า ภาพวันพระราชทานเพลิงศพของมารดานายกที่อดีตนายกทักษิณเดินไปไหว้พลเอกประยุทธ์มันคือหลักฐานเชิงประจักษ์ให้เห็นว่าที่ผ่านมามีดิวด้วยเหตุผลนี้เลยมั่นใจว่าคุณเศรษฐารอด ก็คนทั้งประเทศก็ก็พูดอย่างนี้แหละคุณหญิงสุดารัตน์ เพราะอะไรประยุทธ์มันเป็นองคมนตรีไง แล้วก็รอสิบก็พระราชทาน เขาเรียกอะไรอ่ะ เครื่องราช อันดับสูงสุดให้กับไอ้อนุทินให้กับไอ้เศรษฐา เครื่องราชนี้เพิ่งมาให้ตอนหลังที่ใกล้วันเฉลิมพระชนมพรรษา ก็แสดงว่ามันรอดอยู่แล้ว เนี่ยมึงดูหน้ามันเด็ดล่าเริงเลยมันรู้อยู่แล้วว่ามันรอด พวกมึงต้องน่ะรณรงค์มึงไม่แดกของอีพวกประเทศจีนน่ะมันเปิดอ่ะ ไก่ทอดมันมาเปิดมึงก็อย่าไปแดกคนไทยก็อย่าไปเข้าคิวซื้อแดก ไอติมคนสิบห้าน้ำมะนาวอะไรของมันมึงก็อย่าไปซื้อแดกไม่สวยมึงก็ยังไปซื้อแดกไอ้ควาย มาล่าของจีนร้านอาหารของคนจีนถ้าพวกมึงไม่ไปซื้อแดกที่อย่างเดียวมันก็เจ๊งมันก็ออกกลับไป จะสิ้นชาติอยู่แล้วยังไม่มีสำนึกอีพวกคนไทยหน้าโง่ เอกนักลั่นพร้อมเป็นรัฐมนตรีมาตลอดเผยพรรคร่วมหารือส่งเลือกตั้งซ่อมพิษณุโลก รองประธานสภา สรวงศ์บอกว่า ขอย้ำเรื่องความพร้อมของผู้สมัครเป็นหลักเพราะหากเราส่งไปแล้วก็อยากจะชนะการเลือกตั้งครั้งที่ผ่าน นายปฏิพัฒน์ได้ สี่หมื่น กว่าคะแนนพรรคพลังประชารัฐได้ หนึ่งหมื่นเก้าพัน พรรคเพื่อไทยได้ หนึ่งหมื่นแปดพัน เราจะต้องมาดูความพร้อมด้วยกันสรวงศ์เทียนทองเลขาธิการพรรคเพื่อไทย เนี่ย ยูซากิมันบอกว่าคนจีนแถวรองเมืองบรรทัดทองสามย่านเยอะมากบริษัทจีนมีทุกคูหาก็มันเจ๊งกันหมดแถวนั้นเนี่ยบรรทัดทองเขาขายเสื้อยืดไง แล้วก็มันเจ๊งกันหมดเพราะว่าเดี๋ยวนี้คนมันซื้อออนไลน์ มันก็เลยไปกว้านซื้อตึกแถวนั้นหมดเลย เข้าใจหรือเปล่า บางที่ก็เป็นของจุฬามันก็ใช้นอมินีไปเช่าหมดเลย จุฬาก็เหี้ยมึงมาปล่อยให้พวกคนจีนน่ะมาเช่าได้ยังไง จุฬาไงแถวบรรทัดทองนั่นน่ะ